สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว สิระงานเข้า บิ๊กป้อมจ่อคาดโทษ ปมพาลุงพล บุกสภา หลังบิ๊กตู่ฟาดเดือดสิระ จากกรณีที่นายสิระเจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกรรมาธิการหรือกมธ.กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ได้นำนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่อยู่ระหว่างการประกันตัวชั้นศาล พร้อมทนายความมาแถลงข่าวที่รัฐสภา จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้แจงไปแล้วว่าไม่สมควรอย่างไร นายกก็บอกไปแล้ว และเป็นเรื่องของพรรค ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องเรียกนายศิระมา ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการคาดโทษนายศิระหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่า เดี๋ยวดูว่าเขาจะพูดอะไรกับผม โดยก่อนหน้านี้ที่รัฐสภาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นอภิปรายชี้แจง ถึงการออกพรกเงินกู้เพิ่ม ห้าแสนล้านบาท โดยการอภิปรายเป็นไปอย่างดุเดือด ซึ่งตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้นำนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิต และอยู่ระหว่างการประกันตัวในชั้นศาลมาพบนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบตำรวจที่จับกุมตนเอง และมีการแถลงข่าวที่รัฐสภา โดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวตอนหนึ่งระหว่างชี้แจงพรกกู้เงินเพิ่ม ห้าแสนล้านบาทว่าที่ต้องพูดอย่างมีอารมณ์ เพราะมีชีวิตจิตใจ ถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม แต่ก็อดทนถึงที่สุดแล้ว ทุกท่านก็รู้นิสัยผมอยู่ ผมเคารพท่าน ให้เกียรติท่าน แต่การจะให้เกียรติ ผมให้เกียรติท่าน ให้เกียรติเสมอ ท่านต้องรู้จักการให้เกียรติบ้าง เมื่อเช้านี้อยู่ในห้องนี้ก็มี ป๊กเป๊ก ป๊กเป๊ก ด่านายก ไล่นายกออกสักที ไปสักทีเถอะ มันใช่เวทีไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้ที่รัฐสภาทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวสู้คดี อยู่ข้างล่างใต้ถุนสภามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับ ทุกคนต้องช่วยกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ควรจะเอาให้หนักนะ มันไม่ใช่เรื่อง งั้นใครทำอะไรผิด ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปสภาทุกคดีเลยนะ งานจะได้งอกเยอะๆ คาดโทษอบรมให้จริงอย่าเล่นละครให้ประชาชนดูแล้วกัน ถ้าทำจริงก็เพิ่งเห็นลุงตู่กับลุงป้อมทำในสิ่งที่ถูกต้องก็วันนี้แหละ ทำถูกก็ชม ไม่เห็นด้วยเลยค่ะ เขาทำอะไรให้ประเทศชาติถึงได้ให้ความสำคัญขนาดเอาไปแถลงข่าวในสภา แล้วทำไมไม่ให้เขานั่งเก้าอี้นายกเลยล่ะคะ ทั้งที่เขายังมีคดีติดตัว ยังไม่สรุปว่าใครคือคนที่เอาน้องขึ้นไปเสียชีวิต พอดูข่าวแล้วเศร้าจัง สงสาร คนตัวใหญ่แต่ใจเล็ก คิดได้แค่นี้เองหรือคะ ผู้ต้องหาถูกยกย่องสรรเสริญกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงมีฐานแฟนคลับ บ่งบอกได้ถึงความอัปยศและไร้สติของคนที่สนับสนุนจนไม่แยกแยะชั่วดี ครั้งก่อนแถลงข่าวซะใหญ่โตก็เพื่อกลบข่าวเรื่องเงินกู้ มาครั้งนี้ก็ลุงอีกนั่นแหละ ที่เป็นตัวเบี่ยงเบนประเด็นมาถูกที่ถูกเวลาเป๊ะ รัฐบาลโจรชุดนี้มันมีแต่เรื่องงามไส้จริงๆนะ ลับลวงพราง ไม่เห็นด้วยเลยค่ะ ไปรับหนังสือให้ใครเป็นผู้แทนไปรับก็ได้แล้วให้เอาผ้ามาผูกเอวอีกน่าเกลียดสุดๆ ฟาดกลับรัฐบาลประยุทธ์หน้าหงายเพื่อชาติ ไล่รัฐบาลประยุทธ์ลาออก ล้มเหลวฉีดวัคซีน เย้ยแก๊งนกหวีดยังโหยหาโทนี่เลย โดยเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวเกศปรียาแก้วแสนเมือง รองเลขาธิการพรรคเพื่อชาติ ได้กล่าวว่า วันนี้ตนเช็คข่าว มีข่าวหนึ่งที่สะดุดความรู้สึก คือข่าวพิษโควิด ธุรกิจนักแสดงไปต่อไม่ได้ ทำให้ตนไปค้นจำนวนผู้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด ของกระทรวงสาธารณสุข แล้วลองคำนวณตัวเลขเล่นๆ เพื่อหาคำตอบว่าประเทศไทยจะกลับมาเดินหน้าธุรกิจ ทำให้เศรษฐกิจไปต่อได้เมื่อใด ขนาดนักแสดงซึ่งจัดว่ารายได้สูงยังไปต่อไม่ได้ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศก็น่าจะล้มไปเกือบหมดแล้ว ทั้งนี้เมื่อนำตัวเลขผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน มาคำนวณจากรายงานการฉีดวัคซีนของประเทศไทย สรุปได้ดังนี้เริ่มฉีดวัคซีนวันแรก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มิถุนายน ผ่านมาประมาณ หนึ่งร้อย วัน ทั้งประเทศเพิ่งฉีดวัคซีนเข็มแรกไปได้แค่ สาม ล้านกว่าคน ถ้าหาค่าเฉลี่ยตามนี้ ประเทศไทยจะต้องฉีดวัคซีนไปอีกอย่างน้อย สาม ปีครึ่ง ถึงจะครบ ห้าสิบ ล้านคน ที่สำคัญ ถ้าจะฉีดให้มีภูมิคุ้มกันหมู่ ต้องฉีดให้ได้อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร ซึ่งประมาณ สี่สิบสอง ล้านคน ถ้ามีวัคซีนที่สามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ออกมาฉีดให้ประชาชนได้ ในอัตราค่าเฉลี่ยตามข้อมูลนี้ คงต้องฉีดกันไปอีก สิบ กว่าปี ถึงจะครบที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นางสาวเกตปรียากล่าวอีกว่าแค่คิดในใจ ตัวเลขประชาชนที่ได้รับวัคซีนก็รับรู้ถึงปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชน ว่าจะอดอยากลำบากไปอีกนาน สามถึงสิบ ปี กับการที่มีรัฐบาลที่ล้มเหลว ไม่สามารถบริหารจัดการวัคซีน เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่อย่างรวดเร็ว ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ ถ้ารัฐบาลไร้ความสามารถขนาดนี้อย่างหวงอำนาจต่อไปเลย ลาออกพร้อมเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดให้คนไร้ความสามารถ แต่อยากมีอำนาจ เป็นผู้บริหารประเทศตลอดกาล ไม่ต้องออกมาทวงบุญคุณว่ารักชาติ นั่งทับอำนาจทำประเทศชาติ พังคามือ เวลาแห่งการหลอกลวงประชาชน หมดลงแล้ว บริหารประเทศไม่ง่ายเหมือนใครโวไว้ เมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อน ตอนนี้แม้แต่คนที่เคยเป่านกหวีดยังโหยหาพี่โทนี่ อยากให้กลับมาฟื้นเศรษฐกิจภายใน หก เดือน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สลิ่มที่พร้อมจะตาบอดสนิทยังมีอีกเยอะ ท่องจำมา โกงโกง ขายชาติ ขายชาติ เผาบ้านเผาเมือง ทำได้ทุกอย่างทั้งกู้ ทั้งช้า ทั้งแจก ยกเว้นลาออก อยากกลับมาเลยครับ ผมอยากเห็นพวกนกหวีดมันชิบหายไปเลย และพวกของมัน โดยหมดความศรัทธาโดยประชาชน และให้ตู่มันจมปลักหน้าดำคร่ำเครียดก่อนตาย แก่แล้วแทนที่จะพักให้สบายใจ ประยุทธ์อยู่บรรลัยอีกเยอะครับ ถ้าพี่โทนี่อยู่ใครตายเพราะฉีดยาป้องกัน คงมีการชดเชยหลักล้าน พูดไปงั้นแหละ ลุงจะได้ไปไปซะ อภัยให้พี่โทนี่กลับมาแก้ปัญหาประเทศชาติอย่างเร่งด่วนเถอะครับ นึกอะไรไม่ออกก็โทษทักษิณยิ่งลักษณ์จำนำข้าววนไปนั่นแหละรัฐบาลชุดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ